สวัสดีค่ะ เปลี่ยนแบตเตอรี่ของ Poco เอ็ม สาม นะคะ แบตเตอรี่เก่าของ Poco เอ็ม สาม เนี่ย มันแบตเตอรี่บวมนะคะ บวมมากๆ จนมันโป่งออกมาเลย ตามปกติแล้วแบตเตอรี่มันจะต้องเรียบๆนะคะ อันนี้มันโป่งออกมาเลยนะคะ และทีเนี้ยมันทำให้ฝาหลังเนี่ยอ้า ฝาหลังตัวเนี้ยนะคะ มันอ้าออกมาเลยนะคะ ขนาดปกติเนี่ยมันจะต้องเรียบไปกับตัวเครื่องนะคะ พอแบตเตอรี่บวมปุ๊บ มันก็จะดันให้ฝาหลังอ้าออกมานะคะ และทีเนี้ยแบตบวมเนี่ย มันก็อาจจะมีอาการเสื่อมด้วย เช่น หมดเร็วหรือว่าดับเองอะไรพวกนี้นะคะ หรือว่าแบตบวมจนมันไม่สามารถที่จะใส่เคส หรือว่าไม่สามารถที่จะดันฝาหลังกลับไปได้นะคะ ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ตัวใหม่ที่ทางร้านใส่เข้าไปนะคะ สังเกตว่าแบตเตอรี่ใหม่เนี่ยมันจะเรียบ และมันก็จะไม่ขรุขระนะคะ เพราะว่าเซลล์ข้างในมันยังสภาพดีอยู่นะคะ อันนี้เซลล์เสื่อมนะคะ สภาพมันก็จะบวม สภาพมันก็จะบวมประมาณนี้นะคะ หลังจากที่เปลี่ยนไปก็จะสามารถใช้งานได้นะคะ ติดฝาหลังได้ ใส่ฝาหลังได้ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ เวลาชาร์จก็จะขึ้นชาร์จด่วนเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวจะชาร์จให้ดูนะคะ นี่นะคะ นะคะ ประมาณนี้นะคะ แบตเตอรี่ของ Poco เอ็ม สาม นะคะ ใครสนใจเปลี่ยนก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ